สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ เราพามาชมกับรถกระบะยอดนิยมนะคะ ฮิตตลอดกาลค่ะทุกท่าน Isuzu มังกรทองนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี Slx รถยนต์ปี เก้าห้า เกียร์ธรรมดาค่ะ น้ำมันดีเซล คันนี้นะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยค่ะทุกท่าน Isuzu มังกรทองแค็ปนะคะ หน้าเดิมหลังเดิม เครื่องแน่นๆ เกียร์ดี คัสซีสวย เจ้าของเดิมดูแลไว้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ สวยใสพร้อมใช้อึดถึกทนยอดนิยมค่ะ ช่วงล่างดีไม่มีดังนะคะ ภายในเดิมๆค่ะ เกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power นะคะ เบาะสวยไม่มีรอยฉีกขาด กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ แคปกว้างนั่งสบายนะคะ แผงประตูสวยงามค่ะ ไม่มีรอยแตก คานหน้าก็เดิมๆสวยๆ ดูห้องเครื่องก่อนนะคะ คันนี้พร้อมใช้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเครื่องยนต์อะไรนะคะ ใช้งานกันได้ปกติค่ะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบ รถอยู่ที่บ้านสายสี่ตัดใหม่ค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจอยากได้ไปใช้ต่ออยากเป็นเจ้าของรถยนต์คันนี้ท่านสามารถติดต่อไปดูได้เลยค่ะ ไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุด เพราะแอดมินก็เพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับในวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ